ช่วงหน้าพาไปที่โคราชคุณผู้ชมวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่รู้ว่าเลือดกรุ๊ปไหนแต่ที่แน่ๆรู้ว่าเลือดร้อนทำไมรู้ไหมคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่ะจู่ๆกระโดดถีบเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแบบนี้ทำทำไมล่ะเอ้ยช่วงหน้าติดตามนะคะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานเทศกาลประดับไฟอควาลูมิน่ามหัศจรรย์แสงเรืองรองจากท้องทะเลอันดามันพร้อมกิจกรรมความสนุกมากมายใน สาม จังหวัดภาคใต้ กระบี่ ภูเก็ต และพังงา วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสอง มิถุนายนนี้ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วง Green Season
เราได้ยกสิ่งอะไรที่เป็นใต้ทะเลเนี่ยขึ้นมาไว้บนบกไม่ว่าจะกระบี่ภูเก็ตหรือพังงาเราก็เอาสิ่งที่สวยงามเอามาจำลองไว้บนบกเป็นแสงสีต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับ